ฟ้ายังคงกว้างใหญ่ฝันยังคงแสนไกลถ้าแม้ว่าเรายังหวั่นยังกลัวคงไม่มีทางได้ดังใจฟ้าคงไม่กว้างเกินฝันคงไม่ยากไปแค่ขอให้ใจได้มีความกล้าติดปีกแล้วบินไปหา ฟ้ายังคงกว้างใหญ่ฝันยังคงแสนไกลถ้าแม้ว่าเรายังหวั่นยังกลัวคง
สวัสดีครับเราอยู่กับรายการ The จี เอ็ม Gamer นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาอะไรครับ เราจะทำอะไรครับ
วิ่งรอบโลกกันนะครับ
เดินทางรอบโลกเว้ย
ดึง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 ยาลาไนกา
เดี๋ยวนึง อ่า เราจะไปกันยังครับเนี่ย เราต้องหาเราต้องหาอุปกรณ์อะไรบ้างครับ
ไปแล้วครับ
อย่างแรก
ก็พวกไม้อะไรอย่างนี้นะครับ
พวกไม้พวกดาบนะครับ เพื่อเวลาเจออาบินะครับ
เอาดินเอาดินไปด้วยก็ดีนะ
เอาเรียนไปทำอะไรวะ
เผื่อไว้เออไม่ต้องครับ
เราต้องเอ่อ
นะครับ
เราต้อง เอ่อ หาแกะ
อ่ะเอาแอปเอาแอปเอาแอปเปิลไปคนละลูกครับ เดี๋ยวเดินทางไปก็จะเองครับ
โอเค เราจะเดินทางรอบโลกกันนะครับ
ไป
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 เราอย่าวิ่งเลยครับ แนะนำว่าอย่าวิ่งนะฮะ
ต้องย่องนะฮะ
ย่องว่าอะไร ไปทางไหนเนี่ย
ดึงดึง มานี่ดิ
โอ้โห
ดึง
จะย่องทำไมเล่า ก็เดินไปเรื่อยๆแหละ เดินไปจนกว่าจะ
ยองฟักกินไปอย่าพักนะ
โอ้โห โอ้โห
ลาวะ นะโอ้ยน้ำแข็งผมสุดยอดอะ texture อะ อ้าว art หายชิบหายแล้วอ๋อเนี่ย
อยู่ข้างหลังไง
เนี่ยใต้น้ำแข็งผมเห็นมีอะไรไม่รู้อะสีฟ้าๆอยู่อะ
เออ ผมก็เหมือนกัน
โอเคแน่เลย
เอ้ย ลงไม่ได้ มันคืออะไร
เค art texture เดียวผมปะเนี่ย
คนละ
น้ำแข็งมันจะเป็นเหมือนแบบเป็น เป็นเหมือนแบบเป็นเป็น เป็นเฉียงเฉียงไปอะเป็นปะ
ไม่ของผมก็ธรรมชาติอะดูเหมือนของจริงอะ ไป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 
อ่ะไป
เดินทางรอบโลกเออ
อันนี้เห็นในน้ำโคตรชัดอะอันอยู่ไหนเนี่ย วิ่งบอก กลับเร็ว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  เร็วจะวิ่งกันมาเนี่ย ไม่ต้องตัดไม้แล้วผมมีไม้ชุดหนึ่ง ตัดจนขวานเนี่ยพังอยู่เนี่ย
โอ้โห เราจะเดินทางรอบโลกจนกว่าจะเจอ ครบครบทุกทวีปนะครับ อันนี้อยู่น้ำแข็งนะครับ เป็นทวีปแรกนะครับ ถ้าเกิดเราครบ
แล้ว เป็นอยู่ในไซบีเรียนะ
ครบ ครบสามทวีปแล้วนะครับ เราก็จะหยุดถ่ายคลิปนะครับ
ใต้นี้มีเคด้วยครับ
โอ้ยตกดิน เฮ้ยวัวอาหาร อาหาร เอ้า
โอ้ยวัวผมเป็นโคตรแปลกอะ เห็นเป็นอย่างกับหมาเลย ดาบคุณมีไว้ทำอะไร
เออหาหินเลยครับเดี๋ยวจะโอ้โหมืดแล้วอ่ะ ชิบแล้วไง
ฮะ ผมมีไม้
เดี๋ยวเรา เราต้องอุ้ยหมู
เอ้ย
ไปไหน นี่แย่งเนื้อผมอีกอะ
ผมมีไม้เอาไม้ไปเผาถ่านดิขุดแล้วขุดขุดขุดทำบ้านลงมาทำตรงนี้
บ้านบ้านอะไรเราเราเราต้องไม่หยุดเดิน
มานี่ ไม่อยู่เดี๋ยวเจอ creeper สปาร์ตันหรอก
เออช่างมัน
art อยู่ไหนเนี่ยโน เนี่ย เสียงกิน เฮ็ด
อยู่ไหนวะ
เฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดเฮ็ด เรียบร้อย
เอ้าอยู่ไหนเนี่ย
art อยู่ไหนอะ
เดี๋ยว ที พี เอ ไปนะ
ครับ อืม เดี๋ยวเดี๋ยว ไหนวะ อุ้ยเจอวัวด้วย
เร็วๆดิครับ เอ้ย
นี่ไง วัว
อุ้ยเยอะแยะเลย ระวังเจออาบินะครับ
มาดิ
เมื่อไหร่จะออกไปจากทวีปนี้เนี่ย
อาเบะ กายอ่ะ ดูแค่หิว อ้าว
วัววัวตกได้เลย
วิ่งชนผมเหรอ
ตอนนี้ผมต้องการหินเฮ้ยเจอถ้ำหลบก่อนไหม
No fuck เออ
เฮ้ยเจอฐานด้วย
แต่มันมืด
เฟี้ยวเลย
เนี่ย โคสโตนสโตนหลอยหลอย
คุณหินคุณหินคุณหิน
หิวแล้วโน
ทำเตาเผาทำเตาเผาเร็วเร็วเร็ว
ไม่ต้องกลัวยังไงมันเหลือห้าหัวใจ ก็ไม่ตาย ถูกไหมล่ะ
เฮ้ยเจอ spider เอาชิปแล้วชิปแล้ว เอ้ย เอ้ยเราไปหลบในถ้ำก่อนดีกว่าไหมอ่ะ
เนี่ยอยู่ในถ้ำเนี่ยอยู่หน้าถ้ำเนี่ย
อยู่ไหนอ่ะ
ไปดิ นี่ไง
โอ้ยทำไมติ
อุ้ย spider spider ผมสีขาวอ่ะโคตรล็อกอ่ะ มันมีตาสองอันด้วย spider โคตรล็อกอ่ะ <laughs>
โอ้
โอ้เข้าไปว่า
อื้อหือข้างล่าง
มืดจัง
เราจะลงถ้ำเลยไหมเนี่ย
เลวีน อุ้ย เชี่ย ผมเห็นแร่อะไรไม่รู้ตรงนี้ มันคือแร่เหล็ก หา หา นะเรา แร่ตรงนี้ครับทางนู้นตรงนู้น นู่นอีก เดินมาแร่เดินทางไป
เฮ้ย creeper
เอ้ยคิดว่า
คิดอะไรทำลง
เฮ้ยกดหิน
เสียงแดงเลยอะ
กล้าคิด
กดหิน
กล้าทำ
โยนหินไหม
เอาเลยมีฝันทั้งทีเอาเลยทำ
เดี๋ยว
โยนลงไปแล้ว
มันให้ดี
เดี๋ยวนี่
ตายครั้งเดียว
เข้าโยนหินนี่
เกิดครั้งเดียว
art อยู่ไหนอะ
ลองดูลองทำอย่ากลัวจะร้ายจะดีขอแค่เพียงวันนี้ลูกอาจะท
ยังไม่เห็น art เลย
เจอแล้ว
ำฟ้ายังคงกว้างใหญ่ฝันยังคงแสนไกลถ้าแม้ว่าเรายังหวั่นยังกลัวคงไม่มีทางได้ดังใจ
หาขาว ได้เห็นอยู่ด้านล่าง ได้ยัง แต่ที่แร่อยู่ตรงนี้อันนึงหายไปไหนแล้วนะ
ฟ้าคงไม่กว้างเกินฝันคงไม่ยากไปแค่ขอให้ใจ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะตรงนี้มีแร่
ไม้มาดิ
ได้มีความกล้าติดปีกแล้วมองบนฟ้าบินไป
อ๋อ
อันเดียว
คิดว่าใช่
เอา art แค่แบบนี้
มันต้องเชื่อมันคงมั่นใจลุกขึ้นเดินไปข้างหน้า
ได้ไอรอนไม่กี่อัน
ลุกขึ้น ทำมันให้ได้
โอ้โน
มีความกล้าอยู่ในใจเหมือนได้มีปีกบินไปจะสูงเท่าไรมันก็คงไม่ยากจะเราจะไป
มองไม่เห็นเลยสิ เอามาที่เผาเป็นถ่านด้วยเอามา
ฟ้ายังคงกว้างใหญ่ฝันยังคงแสนไกลถ้าแม้ว่าเรายังหวั่นยังกลัวคงไม่มีทางได้ดังใจฟ้าคงไม่กว้างเกินฝันคง
เผาเป็นถ่าน จะจะได้ทำไฟ อ่ะ ไม้ด้วย
เดี๋ยวหัวแล้ว
ไม่ยากไปแค่ขอให้ใจได้มีความกล้าติดปีกแล้วมองบนฟ้าบินไป
มีหนังสือด้วย ไป ไป
กดเอาหินมาดิ
ฝันอยู่ไหนต่อไป สูงแค่ไหนบินไป
มืดเลยอ่ะ จะตายแล้วอ่ะ
ฝันอยู่ไหนต่อไป
ตายแล้วของไม่ตกใช่ปะ
สูงแค่ไหนบินไป
ครับของไม่ตก อืม เออ
เออนั่นแหละ
ยังจะไม่ตายแล้ว
อีกไกลเท่าไร
ไม่จัง
จะไม่ท้อใจ
ผมมีเหล็กใช่
เออ
เอาเหล็กมาเลย่
ไม
ให้
ท้อใจ
ใจเย็น
อยากเย็นเท่าไร
เออมาหมดเลย จะเผาให้
จะไม่ถอยไป
โยนลงไปแล้ว
ไม่ถอยไป
โอ้แค่เนี้ย
ไม่มีทางได้ดังใจฟ้าคงไม่กว้างเกินฝันคงไม่ยากไปแค่ขอให้ใจได้มีความกล้าติดปีกแล้วมองบนฟ้าบินไป
ยังเจอเลยอ่ะ กำลังเจอของนี่เป็นปื้มบอกอะ เจอทาง เดี๋ยวนะเอามองไม่เห็นแล้วอ่ะ
ฝันอยู่ไหนจะไป
ขอทำไฟมาให้ อัน
สูงแค่ไหน
อุ้ย
ฝันอยู่ไหน
เต็มเลย
เออ
สูงแค่ไหน
เอาเห็ดมาด้วย
ฝันอยู่ไหน สูงแค่ไหน
หมดแล้ว โอ้ได้มาแปดอันเองเอาไปทำไฟให้หน่อยดิ เออใช้เปลืองอีกแล้วนะนาย สไปเดอร์
เลือดผมเหลือสองครีสแล้วกันให้ผมด้วย
ครึ่ง ทับ home นี่ทับ set home ก่อนแล้วก็ไปตายกันเลยว่าของไม่ตก
น้ำนี่สำคัญไหมเนี่ย ไม่เว้ยจะกินเนื้อ เฮ้ยเฮ้ยช่วยผมด้วยนั่นไง
หาย ทีพีมา เร็วผมจะตายแล้วทีพีมา no ชิบหาย art
เซ็ตผมละ
art
ฮะ
ทิปคลิปของหายอ่ะ
ของผมไม่หาย
เดี๋ยว อ๋อไม่หายไม่หาย ไม่ทำผมไม่ได้โอ้ยติด
แล้ว
art ช่วยด้วย art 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 art
อะไร
no ติด บอกว่ามันติด เอาอย่าเอาอย่า art เออ ไปเสียกไปเซ็ตโดนตรงนู้นอีก
โอเคเราจะออกเดินทางต่อละ ไป